สนับสนุนโดยเครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ พบกับอาจารย์ปานเทพโพพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการและเวชศาสตร์ชะลอวัย มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ แสงสว่างมาแล้วสำหรับบรรดาพี่น้องเกษตรกรปลูกกัญชานะคะ
ครับ
ก็ไม่เฉพาะแต่ภาครัฐแล้วนะคะแต่เราสามารถที่จะผู้ป่วยก็ปลูกเองได้
ครับ
แล้วใช้ว่าปรุงยาเองได้เลยไหมอาจารย์คะ
ใช่ผลิต
ผลิตนะคะ
ครับ คือผลิตเนี่ย
ค่ะ
คำนิยามเดี๋ยวชวนท่านผู้ชมกันหน่อยเพราะว่าท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ชมความตอนที่แล้วนะครับว่าพ.ร.บ.ยาเสพติดให้โทษซึ่งผ่านคณะรัฐมนตรีไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านคณะรัฐมนตรีเพราะผ่านการรับฟังความเห็นของประชาชนแล้ว
ค่ะ
อาจจะไม่ได้อย่างที่หลายคนคาดหวัง ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ว่าจะได้ในส่วนของทางการแพทย์ คือตอนนี้หลักการก็คือว่า จากเดิมที่ผู้ป่วยไม่มีโอกาสปลูกเพื่อปรุงยาเฉพาะราย
ค่ะ
ให้กับตัวเอง ผู้ป่วยผลิตเพื่อตัวเองเนี่ยเดิมทีทำไม่ได้
ค่ะ
นับแต่นี้เนี่ยผู้ป่วยจะสามารถผลิตสำหรับตัวเองได้ถ้าได้ใบรับรองทางการแพทย์ ของแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์และหมอพื้นบ้านในจำนวนและปริมาณที่เขากำหนด
ค่ะ
คำว่าผลิตนี่หมายถึงปลูกและใช้งานด้วยแปลว่าผู้ป่วยสามารถที่ได้รับใบรับรองแพทย์ปลูกได้แล้ว
ค่ะ
สองก็คือเมื่อก่อนเกษตรกรนะครับต้องร่วมกับภาครัฐเท่านั้นรัฐก็จำกัดการผลิต กัญชาเอาไว้ให้กับโรงพยาบาลภาครัฐ
ค่ะ
โรงพยาบาลภาครัฐใช้น้อยของก็ไม่มีที่ใช้
ค่ะ
นะครับก็เกิดปัญหาคือยาที่ได้มานั้นก็หมดอายุไปก็เกิดความเสียหายนะครับ ในส่วนนี้ส่วนที่2นี้ก็มีการแก้ไขกฎหมายว่านับแต่นี้เกษตรกรจากเดิมที่ต้องร่วมกับภาครัฐไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
ใช้วิธีว่าให้เกษตรกรเนี่ย สามารถปลูกตามความต้องการของผู้ผลิตยาแผนปัจจุบันยาแผนโบราณและผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ค่ะ
3ส่วนนะครับ ก็คืออาศัยโรงงานเป็นผู้กำกับดูแลแล้วเดี๋ยวทางภาครัฐจะไปกำกับดูแลโรงงานเหล่านี้เอง
ค่ะ
เพราะเชื่อว่าโรงงานเท่านั้นถึงจะรู้ว่า ยาออกมาปนเปื้อนไหมได้มาตรฐานไหมถูกต้องไหมเท่ากับ
ค่ะ
การคุมที่โรงงานเท่ากับคุมตัวผลิตภัณฑ์ว่าปลอดภัยโดยปริยาย
ค่ะ
แล้วก็ สิ่งที่จะผลิตได้แน่นอนครับถ้าเป็นยาถึงขั้นเป็นยาเลยก็ต้องได้รับการรับรอง อย่างเป็นขั้นเป็นตอนหลอดทดลองสัตว์ทดลองในมนุษย์ซึ่งล่าช้ามากนะครับสมุนไพรก็ต้องเป็นไปตามการคำสั่งผู้ใช้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใช้คือใครก็คือคลินิก ใช่ไหมครับหรือโรงพยาบาลที่เขามีตำรับเฉพาะรายเนี่ยขึ้นมาก็ต้องเป็นไปตามคำสั่งโรงงานก็ต้องผลิตแล้วรู้ว่าจะขายให้ใครใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อรู้แล้วเนี่ยก็ไปกำหนดให้เกษตรกรปลูกพันธุ์สายพันธุ์ไหนปลูกในพื้นที่อย่างไรที่เขาจะควบคุมคุณภาพได้
อืม ค่ะ
เมื่อมั่นใจแล้วเกษตรกรผู้ปลูกก็จะขายได้เลย
ค่ะ
ตามการผลิตของโรงงาน
ไม่ต้องทำการตลาดของตัวเองแหละถึงเวลาปุ๊บมีคนเหมือนกับมีคนมาจองไว้แล้วเรียบร้อยด้วยค่ะ
ถูกต้อง นี่คือหลักคิดก็คือว่าเกษตรกรก็จะขายของได้จากเดิมร่วมกับภาครัฐแต่ไม่รู้ว่าขายได้ราคาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเกิดการตกลงเหมือนเป็น contract farming หรือเป็นการทำเกษตรที่อยู่บนสัญญา
ค่ะ
ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายชัดเจน
อืม ค่ะ
แน่นอนครับกัญชาไม่ได้ขายได้โดยทั่วไปถ้าคุณถูกดำเนินการว่าเป็นการผิดขั้นตอนก็มีสิทธิ์ถูกเพิกถอนใบอนุญาตในการปลูกซึ่ง
ค่ะ
ผมคิดว่าไม่มีใครอยากเสี่ยงคนที่ได้รับอนุญาตนี้ต้องโอ้โหต้องควบคุมดูแล
ค่ะ
มันอย่างดีนะครับ ก็จะทำให้โรงงานกลายเป็นตัวกลางที่สำคัญ ว่าจะเลือก พันธุ์ไหนปลูกอย่างไรให้เขาผลิตนี่คือ2ส่วนแรกที่ผมสรุปความตอนที่แล้ว
ค่ะ
เรามาดูกันต่อในกฎหมายที่กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ประการถัดมาก็คือ ผู้ ถัดมานะครับผู้อนุญาตอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนด ของคณะกรรมการนะครับแต่ว่าจะเป็นใครก็สุดแท้แต่เขาระบุอย่างนี้ครับว่า ผู้ขออนุญาตตามวรรควง1วงเล็บ2 3 4 7 8 9นะครับในกรณีที่เป็นบุคคลธรรมดาต้องมีสัญชาติไทย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะไม่ว่าผู้ป่วยเกษตรกร
ค่ะ
และต้องมีถิ่น อยู่ในที่อยู่ในประเทศไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลต้องจดทะเบียนตามกฎหมายไทยและกรรมการของนิติบุคคล หุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นอย่างน้อย2ใน3ต้องเป็นผู้มีสัญชาติไทยและมีสำนักงานในประเทศไทยหมายความว่ากฎหมายกำลังจะบอกว่าผู้ขออนุญาต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานหรือคนปลูกเนี่ย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องเป็นคนไทยอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าจะเป็นบริษัท คนไทยต้องนิติบุคคลไทยต้องถือหุ้น2ใน
ค่ะ
3คนต่างชาติจะถือได้
ค่ะ
30% ทีนี้ อย่างนี้ครับพอเราพูดถึงจุดนี้เสร็จเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่า กฎหมายบังคับไว้อย่างนี้แต่ในทางปฏิบัติคุณฤทธิกร
กำลังแอบคิดเลยจะมีนอมินีโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าค่ะ
ใช่ หุ่นเชิดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
หุ่นเชิดของบริษัทต่างชาติเนี่ยมันมีอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลอาคารชุด
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ยมีหุ่นเชิดจำนวนมาก
ค่ะ
บริษัททั้งหลายก็มีจำนวนมากที่มีเป็นหุ่นเชิดให้กับบริษัทต่างชาติซ่อนรูป
อืม ค่ะ
อีกทีหนึ่งในการบริหารจัดการนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถอะไรเลยไม่มีศักยภาพอย่างแท้จริงแต่ว่าตกเป็นหุ่นเชิดให้กับบริษัทเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะมันมีจุดอ่อนก็จริงแต่อย่างน้อยกฎหมายของประเทศไทยต้องการให้คนไทยทำนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับในกฎหมายเขาจะบอกว่า
อืม ค่ะ
มีเจตนารมณ์ให้ผู้ป่วยได้รับการรับรองจากผู้ประกอบวิชาชีพและผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับการผลิตทางเกษตรกรรมต้องมีสัญชาติไทยเช่นเดียวกับผู้ขอรับอนุญาตอื่นๆทั้งหมดแปลว่าไม่ว่าจะเป็นหมอแผนไทยคุณไม่มีสิทธิ์เป็นคนต่างชาติแล้วนะครับ ถัดมาก็คือ กฎหมายถัดไปนะครับคือมาตรา 34/1 นะครับ ให้ผู้กฎหมายเดิมเขียนว่าให้ผู้รับอนุญาตผลิตยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ปฏิบัติดังต่อไปนี้วงเล็บ 1 จัดให้มีป้ายเปิดเผยเห็นได้ง่ายนะครับ สถานที่แสดงว่าเป็นสถานที่ผลิตยาเสพติดให้โทษ นะครับ ทั้งลักษณะและขนาดข้อความที่แสดงในป้าย 2 จัดให้มีการวิเคราะห์ยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ที่ผลิตขึ้นก่อนนำออกจากสถานที่ผลิตโดยมีการวิเคราะห์ทุกครั้งและมีหลักฐานแสดงรายละเอียดนะครับ แล้วก็3นะครับจัดให้มีฉลากและเอกสารกำกับยาเสพติดให้โทษนะครับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับ แล้วก็วงเล็บ 4 จัดให้มีการแยกเก็บยาเสพติด ให้โทษเป็นสัดส่วนแล้วก็วงเล็บ 5 ในกรณีเป็นยาเสพติดให้โทษถูกโจรกรรมสูญหายต้องแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้อนุญาตทราบและปฏิบัติการอื่นที่ตามกฎหมายกำหนดนะครับกฎหมายแค่นี้ไปข้อนี้ไปแก้ไงครับไปร่างเพิ่มเติมครับเพิ่มเติมว่า ให้เพิ่มข้อความต่อไปนี้เป็นวรรค2ของมาตรา 34/1 บอกว่าเว้นแต่ผู้รับอนุญาตผลิตยาเสพติดให้โทษเฉพาะกัญชาซึ่งเป็นผู้ป่วยตามมาตรา 26/5 วงเล็บ7วงเล็บ 7 แห่งพ.ร.บ.ยาเสพติดซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพ.ร.บ.ฉบับนี้ให้ปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดหมายความว่า จากเดิมเป็นกฎหมายที่เป็นผลิตภัณฑ์เป็นโรงงานเป็นผู้ผลิตต้องมีขั้นตอนมีฉลาก
ค่ะ
ตัดทิ้งถ้าเป็นผู้ป่วยเพราะว่าคุณปลูกในบ้านคุณใช้ในบ้านใครจะไปคุมใครจะไปแปะฉลากแปะที่
ค่ะ ใช่ ปลูกแล้วก็เอามาใช้เลยไม่ต้องมาทำห่อแพ็กเกจจิ้งอะไรค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็แก้กฎหมายพอสมควรเขาก็เลยให้ผลว่าเพื่อให้ผู้ป่วยมีหน้าที่ปฏิบัติเฉพาะเท่าที่จำเป็นครับ
อืมค่ะ อืม
สอดคล้องกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎร
ดูเหมือนจะมีเสียงปรบมือไปหากรรมาธิการชุดนี้เลยนะคะ
ใช่เป็นบทบาทของกรรมาธิการนะครับ
ค่ะ
ต่อมาก็คือมาตรา 101 ครับมาตรา 101 กรณีที่มีการยึดยาเสพติด ให้โทษประเภทที่ 2 ประเภทที่ 1 2 หรือประเภทที่ 3 ตามมาตรา 49 วงเล็บ 2 หรือตามกฎหมายอื่นและไม่มีการฟ้องคดีต่อศาลถ้าไม่มีผู้ใดมาอ้างเป็นเจ้าของนะครับภายใน 6 เดือนให้ยาเสพติดให้โทษนั้นตกเป็นของกระทรวงสาธารณสุขกฎหมายเดิมเขียนอย่างนั้น และก็เขียนทวิ มาตรา 101 ทวีว่าในกรณีที่มีการยึดยาเสพติดให้โทษในประเภทที่ 4 หรือประเภทที่ 5 ตามมาตรา 49 วงเล็บ 2 หรือตามมาตราอื่นไม่ว่าจะมีการฟ้องคดีต่อศาลหรือไม่ก็ตามเมื่อได้มีการตรวจพิสูจน์ชนิดหรือปริมาณว่าเป็นยาเสพติดให้โทษในประเภทดังกล่าวโดยบันทึกการตรวจพิสูจน์ไว้ให้กระทรวงสาธารณสุขหรือผู้ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขมอบหมายทำลายหรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามระเบียบที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนะครับ ทีนี้เขาบอกว่ากฎหมายแก้ยังไงครับ เขาไปสนใจ เรื่องของ มาตรา 102 ทวีนี่แหละครับ ในกรณีที่มีการฟ้องคดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ประเภทที่ 2 ต่อศาลและไม่ได้มีการโต้แย้งประเภทจำนวนหรือน้ำหนักของยาเสพติดให้โทษถ้าศาลชั้นต้น มีคำพิพากษา หรือคำสั่งให้ริบ ยาเสพติดให้โทษดังกล่าวตามมาตรา102 หรือตามกฎหมายอื่นและไม่มีนะครับคำเสนอว่าผู้เจ้าของแท้จริงไม่ได้รู้เห็นเป็นใจด้วยกระทำความผิดภายในกำหนด 30 วันนับแต่วันที่ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งให้ริบยานั้นนะครับกระทรวงสาธารณสุข สามารถนำไปทำลายหรือใช้ประโยชน์ตามที่สาธารณสุขกำหนดไว้ก็ไม่แปลกใช่ไหมครับคือทำลายก็ได้หรือจะไปนำไปใช้ประโยชน์ก็ได้กฎหมายบอกว่าให้ยกเลิกความในมาตรา
จะไม่ใช้
101 101 ทวิและมาตรา 102 ทวิและให้ใช้ข้อความอย่างนี้แทนครับว่า
ค่ะ
มาตรา 101 กรณีที่มีการยึดหรือริบยาเสพติดโทษตามพ.ร.บ.นี้ หรือตามกฎหมายอื่นไม่ว่าจะมีการฟ้องคดีต่อศาลหรือไม่ก็ตามเมื่อได้มีการตรวจพิสูจน์ชนิดปริมาณแล้วว่าเป็นยาเสพติดโทษคือไม่ต้องแบ่งประเภท ให้บันทึกรายงานตรวจพิสูจน์ไว้ให้กระทรวงสาธารณสุขหรือผู้ที่ซึ่งกระทรวงมอบหมายนำไปทำลายหรือใช้ประโยชน์ตามระเบียบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำหนดดังต่อไปนี้ยาเสพติดที่เหลือจากการพิสูจน์ให้ทำลายหรือนำไปใช้ประโยชน์ก็ได้ ภาชนะหรือหีบห่อก็ได้ครับยาเสพติดโทษหรือเอกสารที่เกี่ยวข้องที่ยึดไว้ ให้ทำลายหรือนำไปใช้ประโยชน์ก็ได้
ไม่อย่างนั้นเผาหมด
การตรวจรับการรับเอกสารการทำลายนำไปใช้ประโยชน์และการรายงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขตามระเบียบที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษามันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่างกันที่ว่าของเก่าเนี่ย ให้บัญญัติเอาไว้เฉพาะวงเล็บ ยาเสพติดประเภทที่1ที่2ที่3เท่านั้นแต่กัญชาอยู่ในประเภทที่5ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เขาตัดทิ้งหมดไม่ว่ายาเสพติดประเภทที่ไหนถ้าจับกุมได้ ไม่ว่าฟ้องหรือไม่ฟ้องเอาไปทำลายหรือใช้ประโยชน์ก็ได้ทั้งนั้น
ค่ะ
จึงมารวมถึงกัญชาด้วยกฎหมายชิ้นนี้ มาตรานี้จึงบัญญัติว่าปัจจุบันมีการตรวจยึดยาเสพติดให้โทษเป็นจำนวนมากและต้องเก็บรักษาไว้เป็นเวลานานจนกว่าคดีเสร็จทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณและสถานที่ใช้ในการเก็บรักษา เก็บไว้นานก็ราขึ้น
ค่ะ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ใช่ครับเผาทิ้งก็
ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
ศูนย์เปล่า นับแต่นี้ ไม่ว่ายาเสพติดประเภทที่ไหน
ค่ะ
ถ้าเอามาใช้ประโยชน์ได้เอามาใช้ประโยชน์ให้หมดครับ
ไม่เฉพาะแต่ยาด้วยนะคะบรรจุหีบห่ออะไรทั้งหลายก็ถ้าใช้ประโยชน์ได้ก็สามารถออกมาใช้ได้หมดค่ะ
ได้ทั้งหมดเลย ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืมค่ะ
นี่ก็คือประเด็นในเรื่องของการแก้ไขในเรื่องของการ ตัวผลิตภัณฑ์ที่คงเหลือนะครับนับแต่นี้จะไม่มีผูกขาดโดยภาครัฐ
อืม ค่ะ
อีกต่อไปแล้ว มีเรื่องเดียวที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างชาติเท่านั้นก็คือ เอกชนในประเทศนำเข้าได้เฉพาะเมล็ด
ค่ะ
เพื่อมาปลูกเพื่อผลิต รัฐ สามารถนำเข้ามาขายแข่งได้ ก็เกิดการวิ่งเต้นใช่ไหมซึ่งเราต้องจับตาต่อไป
ค่ะ
แต่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าโรงงานเป็นผู้กำหนดชี้ชะตาเกษตรกรปลูกในประเทศ
อืม
แล้วโรงงานประเภทไหนที่จะมีโอกาสได้รับอนุญาตเป็นผู้ผลิตยากัญชา
สนับสนุนโดย Manager Water ให้ความสดชื่นคืนความสมดุล